แถวก่อนนะ อืม นี่นะลีลาเดี๋ยวดูให้ก่อนดูลีลาเฮียนะให้ดูนี่ก่อนนะครับขายดีมากเลย นี่นะกลับมาอีกแล้วนะไม่ได้มานานแล้วร้านนี้นะครับ
เห็นคิวยาวไม่ได้ว่าขายดีนะ
ครับ
ถ่วงเวลา
อะไรนะถ่วงเวลาทำช้า
ถ่วงเวลา
<laughs> ทำช้า
จะได้เรียกเรียกลูกค้าได้เยอะๆ
อ๋อ <laughs> นะครับสามารถมาดึงได้เลย <laughs> นี่นะถ้าเกิดใคร
สูตรน้ำปลาร้า
สูตรน้ำปลาร้า
จะได้สู้กับยำเขาได้
<laughs> อ๋อ สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้พามาดู นี่เลยลีลาลีลาเด็ดนะบัวลอยแต้จิ๋วนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูลีลาของเฮียเขาตักกันนะ นี่นะครับ ให้ดูแถวก่อนนะ อืมนี่นะลีลาเดี๋ยวดูให้ก่อนดูลีลาเฮียนะให้ดูนี่ก่อนนะครับขายดีมากเลยนะครับ นี่นะ นี่ให้ดูราคานะราคาก็ตามนี้เลยนะ นี่นะกลับมาอีกแล้วนะไม่ได้มานานแล้วร้านนี้นะครับ ลีลาเฮียยัง เด็ดอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวให้ดูทางนี้ก่อน นี่นะอันนี้เขาเตรียมใส่ ใส่ถ้วยไว้แล้วนะเตรียมเสิร์ฟลูกค้านะครับ นี่นะบัวลอย บัวลอยแต้จิ๋วนะครับ เนี่ยร้านนี้ร้านดั้งเดิมนะขายมานานมากแล้วนะ ของผมไม่ได้มาที่นครปฐมนี้สามปีได้แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูลีลานะ ถ้ามามาตลาดองค์พระเดี๋ยวผมแจ้งพิกัดก่อนพิกัดนะครับพิกัดอยู่ที่ตลาด อ่าโต้รุ่ง องค์พระปฐมเจดีย์นะครับจังหวัดนครปฐมนะ นี่ให้ดู นี่ลีลาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ เต็มถ้วย
นะอย่าตั้งสูงเดี๋ยว หล่น เอาลูกเลยออกไปเลยก็ได้ไม่มีใครตักแล้ว
เนี่ยลูกค้ามาเขาแถวยาวเลยนะ
เห็นคิวยาวไม่ได้ว่าขายดีนะ
ครับ
ถ่วงเวลา
อะไรนะถ่วงเวลาทำช้า
ถ่วงเวลา
<laughs> ทำช้า
จะได้เรียกเรียกลูกค้าได้เยอะๆ
อ๋อ <laughs> นะเฮียบอกอันนี้ถ่วงเวลาทำแกล้งทำช้า
เออจะได้ให้ลูกค้าเป็นหน้าม้า
<laughs> แต่แถวแถวยาวแล้วยาวมากนะ ไม่ยอมแจกบัตรคิวด้วยกลัวลูกกลัวลูกค้าไม่มุง ไม่ใช่นะลีลาคือเฮียแกทำเร็วมากนะครับ ถ้าดูคลิปเก่าๆของผมนะที่ผมมาถ่ายไว้ก่อนเนี่ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะรอบไอ้นี้รู้สึกเร็วกว่าเก่าด้วยนะ
จะเร็วกว่าเก่าได้ยังไง
<laughs>
คนเราอายุเยอะมันก็ต้องช้ากว่าเก่าดิ
อ๋อช้าลงไง ไม่แต่ความรู้สึกผมว่าไม่ได้มา พักหนึ่งนี้เฮียทำเร็วขึ้นนะ
ไม่ไม่ไม่ อาจจะเพราะว่า เรา หยุดเป็นสองวันเพิ่งจะมาขาย
อ๋อ อ๋ออยู่ไปสองวันใช่ไหม
เออตัวพี่หยุดนะตัวร้านขาย
อ๋อตัวร้านขายนะ
เพิ่งจะขึ้นมาได้สิบนาทีนี่แหละ
ฮะ
ให้น้องมันขายคนเดียว
อ๋อให้น้องให้น้องทำแทนใช่ไหม
พอดีเพิ่งกลับมาจากประจวบ
อ๋อเพิ่งกลับมาจากประจวบ
ก็เลยมาต่องานนี้ต่อเลย
ไปไปประจวบนี่ไปทางออกงานหรือว่าไง
ก็ไปพักผ่อน
อ๋อไปพักผ่อนนะ
ประจวบนี่บ้านหลังที่สองแล้ว
บ้านหลังที่สอง
อยู่มาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ครับ เหมือนเหมือนผมเลยผมก็วิ่งประจวบบ่อยนะ ไปถ่ายที่ประจวบ
เสียอย่างเดียวไม่มีเมียประจวบเนี่ยแหละ
อ๋อ อันนี้โอ้ <laughs> อันนี้ออกสื่อนะ
ต้องต้องหาเมียประจวบจะได้อยู่
นี่นะ ยังลีลามันเหมือนเดิมนะ
อ่านวนให้ด้วย วุ้นหมดแล้ว
เอออันนี้เป็นตัวบัวลอยนะ
อยู่ถังแก๊สครับบัตรคิวอยู่ถังแก๊ส แต่ถ้าหมดก็รอปกติครับ
อ๋อ อ๋อนี่นี่มีบัตรคิวตรงนี้นะครับสามารถมาดึงได้เลย <laughs> นี่นะถ้าเกิดใครที่ดูปักหลัก Channel ก็จะมา มาก็นี่เลยบัตรคิวอยู่ตรงนี้นะครับ
หยิบหยิบบัตรคิวแล้วก็ไปหาซื้ออะไรก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเอาย้อนหลัง
นะ
จะได้ไม่ต้องมายืนรอ ยืนรอช่วงเสาร์อาทิตย์นั่นแหละวันธรรมดาไม่ต้องรอนาน
ก็ถ้าวันธรรมดาก็แถวยาวเหมือนเดิม <laughs> รอไม่นานนะ
รอไม่นาน
นี่แต่อร่อยนะอร่อยมากนะครับร้านนี้บอกเลย confirm
แน่นอนเราต้มด้วยใบกัญชา
ใช่ครับติดเลย <laughs> นี่นะนี่เป็นบัว บัวลอยนะ นี่ครับบัตรคิวตรงถังแก๊สเลยครับ
ปลอดภัยไร้บอแลก
นี่อันนี้ปลอดภัยนะ
อ่าไร้บอแลก
ไลท์บอลแลก
ถ้าที่ไหนมันใส่สารเคมีอ่ะมันอยู่ได้นาน
ครับ
ไอเรามันอยู่ไม่ได้นานหรอก ถ้าโดนน้ำเปล่าๆทั่วไป
อ๋อ
อยู่ได้นานแต่งแต่งใส่ยาใส่นู่นใส่นี่
นะแต่ที่นี่ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ
บางคนก็บอกใส่ผงกรอบ ใส่ผงกรอบใส่บอแลกใส่ให้มันเด้งๆอย่างเงี้ย แต่เราที่ร้านเราไม่มี
ไม่มีนะ นะครับอันนี้ confirm นะเพราะว่า อันนี้รู้สึกผมมาถ่าย คลิปที่สี่ที่ห้าแล้วนะที่ที่ร้านนี้นะครับ
เปลี่ยนน้ำด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้ามาต้องมีสูตรน้ำปลาร้า
สูตรน้ำปลาร้า
จะได้สู้กับยำเขาได้
<laughs> อ๋อ นี่แสดงว่าพี่แอบดูคลิปผมประจำ
ใส่น้ำปลาร้า
<laughs> เอ้เดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวเอาน้ำยำมาฝาก
ดูอย่างไอ้ราเมงใช่ไหมราเมงที่เขากินคู่กับไอติมอ่ะ
<laughs> ครับ
เออเขายังกินกันแตกๆเลย
ก็คราวนี้เอาบัวลอยใส่น้ำยำ
จะจะหาเรื่องให้โดนฟ้องเปล่าไม่รู้
<laughs> นี่ครับบัตรคิวที่ถังแก๊สได้เลยนะครับ
ไอ อ่ะใส่เลยเอ้ยเดี๋ยวพี่ขอกำลังใหม่
เออเติมเติม
วุ้นโบราณวุ้นกรอบ
นี่วุ้นกรอบเป็นวุ้นโบราณนะ
วุ้นโบราณ แต่นี้ถ้าได้ได้แห้วไม่ผ่านโรงงานอ่ะจะกินอร่อยกว่านี้
ครับอ๋อนี่อันนี้อันนี้ก็คือเป็นแห้วยังไงนะ
เพราะตอนเนี้ย
ผ่านโรงงาน
ตอนเนี้ยแห้วอ่ะมันไม่มีไม่มีแม่ค้าทำเอง
อ๋อ
ทุกอย่างเข้าระบบโรงงานแล้วมาขายต่อเราอีกทีนึง
อ๋อก็คือผ่านโรงงานมาก่อนนะ
ใช่ สมัยก่อนเราจะซื้อกับแม่ค้าที่ว่าปอกกันสดๆเนื้อมันจะเหลืองกรอบอร่อย
ครับ
เดี๋ยวนี้ผ่านโรงงานแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่นะ ก็คือเข้าระบบโรงงานหมดแล้วนะ
ใช่ ถามว่าทำไมแห้วกินไม่เหมือนเดิม ก็มันผ่านระบบโรงงานมา
ครับก็คือไปผ่านกรรมวิธีของเขาอะนะ
ใช่
มันไม่ได้เป็นแบบธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อนนะเนาะ
แต่ก่อนน้ำแห้วเห็นไหมเวลากินจะชื่นใจเดี๋ยวนี้กินก็งั้นๆ
ใช่
อันนี้รู้รู้เฉพาะคนมีอายุ
ครับ
อายุน้อยๆไม่รู้กันแล้ว
ถ้าถ้าเด็กรุ่นใหม่เขาก็ไม่เคยนะแบบว่าสดๆอะนะ
ระบบกระบวนการมันไม่ เหมือนลำไยก็แปลกนะ ปลูกที่ไทย ส่งจีนกลับมาขายเราต่ออีกที
เอาไปเอาไปอบแห้งที่นู่น
เออทำไมเราไม่พัฒนามาขายกับเราเอง
<laughs> ใช่ นี่นะนี่เป็น เป็นสูตรพิเศษดั้งเดิมเลยนะครับ นี่นะมันจะหนึบหนึบนะ ครับรับบัตรคิวได้เลยนะครับที่ถังแก๊สได้เลย
บัตรคิวเฉพาะใส่ถุงใส่แก้วนะครับ
อ๋อนั่งที่นี่ใช่ไหมเฮียนั่งที่นี่
ทานที่นี่ไม่ต้องครับ
นั่งที่เขาได้เลยครับ
อ่าแต่ถ้ามีใส่ถุงเอาติดไปครับ
นี่สามารถนั่งทานด้านหลังได้เลยนะครับ นั่งทานที่ร้านได้นะแล้วก็ใส่ถุงก็ได้นะครับ แล้วก็มีใส่แก้วด้วยใช่ไหม
ครับใส่แก้ว
ใส่แก้วเดินทานได้เลยนะ เพราะเมื่อก่อน ผมก็ใส่แก้วเนาะ
ใส่แก้วไม่ได้คิดตังค์เพิ่มเราอยากให้ลูกค้าไปกินมั่งกระจายไป
ครับ
ถ้าเป็นแต่ก่อนเราคิดเพิ่มนะจะปรับเป็นพิเศษ
อ๋อ
ปกติแล้วใส่แก้วต้องปรับเป็นพิเศษเพราะว่าค่าใช้จ่ายแก้วมันเกือบสองบาท
เอาครับคือว่าค่าค่าอุปกรณ์มันแพงขึ้นนะนะ
ตอนนี้เรายังพอรับไหว
ครับ
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือใครจะใส่แก้วมันต้องเป็นราคาพิเศษ
อ่าก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ตอนนี้ตอนนี้คือราคาเดิมราคาเดียวกันหมด
แต่เราไม่ได้คิดเพิ่ม เออเป็นราคาธรรมดา
ครับ
ถ้าให้ถูกต้องคือตอนนี้ใส่แก้วต้องเป็นสามสิบแล้ว
ครับ
เป็นราคาพิเศษ
นี่นะมันจะอย่างนี้
ตอนนี้ก็ช่วยๆกันไปก่อน ตึงๆกันไป
นะฮะช่วยๆกันก่อนนะช่วงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ทุกท่านที่ดูก็มาช่วยอุดหนุนนะจะได้เดินหน้าเศรษฐกิจต่อนะ
โอ้แต่ แต่ แต่ราคาของนี้ไม่ได้ช่วยเราเลยนะซื้อทีนี้แบบ
<laughs> จ่ายเพิ่มขึ้น
เออ
นะเพราะว่าตอนนี้คือของแพงขึ้นแล้วก็ที่ผมถ่ายมาคือพ่อค้าแม่ค้าก็พยายามตึงราคาเดิมอยู่
ใช่
นะครับ
ลำไยลูกเกดแป้งสอง อย่างอย่างราคาหมูขึ้นแค่หมูอย่างเดียวไอ้นี่มันขึ้นทุกตัวเลยสิบอย่างก็สิบตัว
อ๋อ อ๋อนี่ขึ้นทุกขึ้นขึ้นทุกอย่างเลย
ขึ้นทุกตัวหมดแล้ว
แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นข่าวเหมือนหมูนะ
เออ
เนี่ยแต่เฮียบอกว่ายังตึงราคาเดิมนะครับ
ถ้าเทียบกับสมัยก่อนสมัยก่อนกำไรดีกว่าเยอะ ของไม่แพงของถูกแต่ได้กำไรดี
นะ ของไม่แพงนะ
ตอนนี้ของแพงก็ได้กำไรน้อยอย่างว่า
นะเราไม่ไม่ขึ้นราคาเราตึงราคาเดิมไว้นะครับ
ของพวกนี้เหมือนอ่ะเราขายได้เราขายได้อยู่แบบ ถ้าได้จำนวนคนเยอะเหมือนกับบุฟเฟ่อะ
ครับ
ได้จำนวนคนเยอะเราก็อยู่ได้แต่ถ้าน้อยๆมันก็กินไง
ครับก็คือเอาเอาปริมาณการขายนะ
กินไปหมด ใช่
นะครับ
เพราะอย่างแก๊สเนี่ยแก๊สเราเปิดตลอดเวลา
ใช่
ถังก็พันกว่าบาท
นี่ถังแก๊สถังใหญ่นะ
เออ
เนี่ยตรงบัตรคิวเนี่ยนะ
นี่
นี่นะครับ
อันนี้เฉพาะที่ร้านที่บ้านใช้ อาทิตย์ละถัง
อาทิตย์อาทิตย์ละถัง
ต้มของ
อ๋อต้มของเตรียมของเนี่ยนะที่มานี่
เออ อาทิตย์ละถัง
นะเพราะว่าถังนี้ก็คือต้มต้มอ่าตัวนี้อย่างเดียวอ่าบัวลอยนะครับ
ใช่
แต่ตอนแรกไม่ได้มานานนะว่าเฮียจะจำผมไม่ได้
ขึ้นหน้าร้าน เพิ่งขึ้นปุ๊บแล้วก็มาพอดี
อ๋อเพิ่งขึ้นมาใช่ไหม
เออเพิ่งขึ้นหน้าร้านก็มาพอดียังไม่ได้ วอร์มเท่าไหร่
ครับ
อย่างอย่างน้ำแข็งเนี่ยเห็นถูกๆอ่ะ เดือนหนึ่งสองหมื่นกว่านะ
น้ำแข็งกันนะ น้ำแข็งเดี๋ยวสองหมื่นกว่าอันนี้ถ้าถ้าถ้าตีเป็นวันนี่เฮียลงทุนประมาณวันเท่าไหร่นะเนี่ย
เฉพาะน้ำแข็งอ่ะวันละเจ็ดร้อย
วันละเจ็ดร้อย
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่านะวันละเจ็ดร้อยนะครับ
ใครใครว่าไม่เห็นเห็นตังค์เนี่ยคิดเป็นหมื่นๆเนี่ยเป็นเดือนอ่ะ เจ็ดร้อยแปดร้อยค่าน้ำแข็ง
นะขอชามพิเศษหน่อยแล้ว บัตรคิวหมดแล้ว
หมดแล้วก็ต่อตามปกติครับ
ต่อต่อได้เลยนะ
อ่า มันจะมีต้นต้นขั้วอยู่ มีต้นขั้วอยู่ต้องดึงคลิปออก
ครับ
แต่ไม่เป็นไรรอตามปกติไปก่อน นี่ถ้ามีเครื่องมีเครื่องทำแป้งเดี๋ยวจะได้เห็นแบบแยกเนื้อแยกน้ำให้กินเอาไว้ให้กินนานๆเป็นฟิตแช่แข็งไป
อ๋อ ครับอ๋อไม่ถึง
ลูกค้าไม่ต้องมารอ
ไม่ถึงจะจะปรับปรุงการทำอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ คือเป็นแยกเนื้อแยกน้ำลูกค้าจะได้ไปซื้อแล้วไปกินได้นานๆ
อ๋อครับ
ต้องต้องแข็งเลย
ก็เป็นแบบเป็นแบบแยกไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ แต่ตอนนี้เรา ไม่ได้ยังผลิตด้วยมืออยู่
ครับ คือทุกอย่างทุกอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัวลอยทุกอย่างเลยนะ ทางร้านนี่คือยังเป็นทำทำมือหมดเลยนะครับ ยังไม่มีเครื่องจักรนะ
แค่ทดแทนนิดเดียว อย่างแป้งทดแทนนิดหน่อย นอกนั้นยังใช้แรงอยู่
ครับมันก็ยังใช้ยังเป็นแรงอยู่นะ
อืม
นี่ครับลูกค้านั่งเต็มร้านเลยนะ นี่ครับกระปุกใหม่เพิ่มมาอีกแล้วนะ
มีใครไปเอาพุทราหรือยัง
นี่เอาไปเสิร์ฟลูกค้านะโอ้โหถาดมาเริ่มเลยเดินไปแล้วนะ อ่าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อ่าผมพา มาดูอีกรอบหนึ่งนะรับรองรอบนี้ ตอนนี้เฮียขอบอกติดเครื่องก่อนนะ หยุดหยุด
อันนี้ติดเครื่องรอบหน้ามาปิดร้านแล้ว
ครับ ปิดร้านแล้ว <laughs> อันนี้ติดเครื่องรอบหน้ามาทำไมปิดร้าน
ปิดร้าน
<laughs> นะ นะครับตอนนี้แถวยังยาวอยู่เลยนะโอเคก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามานครปฐมนะก็อย่าลืมแวะเข้ามาบัวลอยแต้จิ๋วนะครับหนึ่งเดียวในนครปฐมเลยนะครับ ในสยามเลยไหมในประเทศเลยไหม
อ่าใช่
นะครับ
เป็นเจ้าแรกแรก
เป็นเจ้าแรกเลยนะ เจ้าแรกๆเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่นะให้ดู
ที่สั่งบวยอะไร
ต่อแถวได้เลยครับบัตรคิวหมดแล้ว